สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดู ค่ายวรพจน์การช่างนะครับ ตอนนี้เป็นโบคู่ครับ ดูจากตะแกรงกันนะครับ ดูคันนี้แปลกๆนะครับ เหมือน ปองขี้รีบนี่ใหญ่มากครับ ใหญ่กว้าง ดูช่วงล่างกันครับ ดูเขาเดินก็จะใช้กล่อง 4x2 นะครับทำแท่นเครื่องครับ สวยครับ สีเกล็ดด้วย เจะตรงจัดเต็มเนี่ยไม่ธรรมดานะ จุดนี้บางคนมองข้ามนะครับ เวลาจะซ่อมชุดไฮดรอลิกนะครับ นะ ต่อกอกออกครับเป็นวาล์วครับ แต่ก็อันตรายนะครับเผื่อมีพวกจังไรมาเปิดทิ้งนะครับ งานเข้าเลยนะ จัดระบบได้เป็นระเบียบ คันนี้ก็เพาพัดลมแยกครับดูครับ แยกซ้ายแยกขวา ง่ายต่อการซ่อมแน่นอนครับ ถ้าสไตล์นี้ครับ คล่องนะครับ คล่องมาก ลูกค้าที่ใช้ไปวรพจน์ ผมก็อยากถามเหมือนกันแหละว่าจะเป็นชื่อใครครับ ชื่อวรพจน์ เสียโต้งช่วยตอบนะครับ นี่ดูไฮไลท์ครับ ตัวนี้เป็นชุดคลายคอนะครับนี่เสียโต้งจัดให้ครับ ดูไฮไลท์ ใครถามใครบอกว่าไม่จำเป็น ผมเถียงเลย ถ้ามีแล้วมันจะดีมากครับ มันไม่เหนื่อยครับ บางทีจังหวะที่มันหนีบมันอะไรนิดหน่อยเราไม่ต้องไปดึงคอม้า ตรงจัดให้ครับ ชุดคลายคอครับ เป็นเฟืองกลับครับ ชุดเฟืองกลับ เข้าท่านะครับ ดูครับ เขาโยงสายพานขึ้นบนนะครับ ไม่ได้ดึงตรง นี่อูเดียวนะที่กันแปลกๆครับกันหน้าครับ ดูเสียโต้งกันหมดครับกันข้าวกระเด็นใครบอกไม่จำเป็นจำเป็นนะครับนี่ กันหมดทุกอย่างครับ เวลาข้าวฟาดขึ้นมานะครับกัน ลูกดาวยิ่งเร็วอ่ะข้าวยิ่งฟาด กระเด็นขึ้นมาดีวีนู่นฟาดตาคนขับเนาะ เสียโต้งกันให้หมดครับดูครับ สวย เนียนทุกจุดครับที่นี่ก็มีเลเซอร์เองครับค่ายนี้ ดูท้ายเครื่องครับเป็นยอยยางครับเงียบแน่นอนครับ ก็ไม่ค่อยเห็นเขาใช้กันนะครับแต่ผมว่ามันเงียบนะเหมือนแต่ก่อนผมใช้สอทวีนะ มันเป็นยอยยางท้ายเครื่องนะ ก็ตัดปัญหาเรื่องอัดจระบีเรื่องลูกปืนนะครับ มันจะเกาะอย่างเดียวยอยยางบางคนก็ว่าไม่ทน แต่ผมใช้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับ นี่สไตล์วรพจน์ก็จะเป็นออยอยู่หลังครับ ออยอยู่หลังตอหม้อแบ่งครึ่งครับ ถ้าออยอยู่หลังก็ เรื่องข้างคอมันก็จะโล่งครับ เสี่ยมิกเล่าให้ฟังว่า เปลี่ยนเพลาคอเปลี่ยนง่ายมากครับ เพลาคอขาดตอนนั้นรถเก่าแล้วเพลาคอขาดเปลี่ยนง่ายมากครับ ดู ข้างปากครับ มีค้ำคอให้ด้วยครับ แล้วค้ำเป็นค้ำเลสนะทำสวยด้วย มีค้ำคอดีที่สุดครับ ไม่ใช่ว่าให้บูทคอรับทั้งหมด ดูครับเนี่ยชอบยิงลมครับ เห็นไหมฝั่งด้านข้างข้างคอซ้ายมันจะโล่งครับเพราะว่าหม้อน้ำมันมาไม่ถึงครับนี่เปลี่ยนสายพานง่ายนะครับสายพานปัดชุดปั่นหน้าครับ สายพานอยู่นอกเลย เปลี่ยนง่ายครับ วินพาครับ จุดพัดลม เสียตรงจัดให้ครับวรพจน์การช่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าคิวเต็มหรือยังครับลืมถามเสียตรงครับปีนี้ครับ สวยนี่ดูปล่องมันกว้างมากครับดีขึ้นไปทำ